นี่การฉีดหน้ายางปกติครับ การฉีดก็คือฉีดแค่นี้ครับแค่หน้ายางที่กรีดนี่นะครับ เนี่ยครับ มันจะ นี่เลยครับออกเลย คือวันผูกก็กรีดได้แล้วครับ หน้ายางแต่ถ้าเป็นการรักษาหน้ายางไตหนึ่งก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็มากรีดดูผล เดี๋ยวเราจะมาดู ว่า ต้นที่ฉีดพ่นแล้วก็ต้นที่ไม่ได้ฉีดพ่นความความแตกต่าง มันเป็นจะได้นะครับเนาะ
เอาความแตกต่างขนาดไหน
ครับว่าหน้ายางมันนิ่มขึ้นกอ ความรู้สึกว่ามันได้น้ำยางหน้ากอก็คือว่า คุณสมไอ้ไอ้สมคิดนะครับอ่าได้ใจปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราไปแล้วเนาะครับเนาะใส่ใส่ไปละ
ครับใจไปแล้วครับ ใจไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำนะครับเนาะ
ครับยังไม่ได้ซีนะครับ
อืม
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาสอบถามว่าหน้ายางนิ่มขึ้นกอน้ำยางไหลดีกว่าเก่ากอ อันนี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ